เขาจะได้รู้
เขามาหา หาโอกาสยากนางานหล่อพระเนี่ยนานๆจะมีสักครั้ง อ๋อ ครับท่านเจ้าภาพเนาะเออ ท่านเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ อ่า ครับท่านพลเอก ต่อไปแล้วครับท่านพลเอกอาวุโสก็คือหลวงพ่อพระครูสิทธิธรรมานุวัฒน์ ท่านเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคมเจ้าวาดวัดหลวงครับ เอออ่ะสวัสดีจ้าแม่จ๋าโอ้แท้แท้ เออนี่แหละมาซื้อทองกันก่อน จ้า อ้าวเรียนเชิญจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีเนาะเอออ่ะ อ่ะใครยังไม่ได้ซื้อทองตอนนี้ขอเชิญจ้าเพราะทองเหลือน้อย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  เนาะใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เออเหลือไม่กี่แท่งแล้ว นะเออ เออใครมาช้าหมดอด อดก่อน อ่าตอนนี้ใครยังไม่ได้ซื้อทองหล่อพระรีบๆหน่อย นะประเดี๋ยวจะหมดอดไม่ได้ทองก็เขา อ่ากลับไปบ้านนั่ง จ้าเนี่ยนะ เออทองจ้าสวัสดี อ่าตอนนี้ใครเขียนชื่อ หกร้อยเออแม่เอาใส่ตู้ อ่าตอนนี้เหลือไม่กี่ก้อนแล้วหมดแล้วก็คือหมดกัน นะ อ่าถ้าหมดแล้วพี่น้องที่มาทีหลัง อ่าก็ร่วม พระพุทธมนต์หรือเจริญชัยมงคลคาถาเสริมต่อไปนะครับ อ่า
เอ่อคุณคุณขอเชิญคุณพี่ที่ยืนหน่อยครับ
เอาพร้อมแล้ว กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและไหว้พระกันก่อนนะครับ อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
ธัมมัสสวนกาโลอายังวทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายังวทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายังวทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ พุทโธ ตัสสะ สรณัง
คุณสุวรรณา สิริโกสินทร์นะครับขอเรียนเชิญทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับก็จะ เจ้าหน้าที่ลงรอ นะครับก็จะเริ่มพิธีขอเรียนเชิญท่านเลยครับ นะครับเพราะว่าทองคำนั้นจะหลอมไปอยู่ที่ยอด ยอดเกศนะครับของ พระพุทธรูปองค์ปฐม นะครับ ให้ ช่างรอได้เลย ครับท่านก็
เอวังภวังวิจโยโหตุชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปังคังเท เส ปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา ปัจโต ปโมทติสุนัขขังสุมังคลังสุปา สุ
คุณวรรณา สิริโกศล สิริโกศินทร์นะครับ ท่าน รอบนะครับเดิน โปรยไปรอบๆนะครับ ครับ ท่านก็ นะครับ มีกุศลเจตนาที่จะ ทำคุณประโยชน์ไว้บ้านเกิดของท่าน ที่ตำบลโคกเพราะ นะครับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านพลเอกสุรัตน์และคุณวรรณาสิริโกศินทร์และก็ ท่าน ผอครับโน่นโน่นโน่น ที่นั่งปกนะครับที่นั่ง ครับ คุณเสรี ประสมทิธนะครับ อ่า ครับครับ องค์ไหนก็ได้ครับจะเป็นองค์ทั้งสี่องค์เลือกก็เลยครับ ครับพร้อมๆกันครับพร้อมๆกันเดี๋ยวรอสักแป๊บครับเดี๋ยวจะได้รับพรเนาะ ครับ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  เจ๊เจ๊ปณีอยู่ตรงนี้ก็ได้เจ๊ปณีเจ๊ปณี ตรงนี้ไกลๆเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปเออเอาเอาไปทางโน้นเอาไปเลยไป เออเอาขยับไปเจ๊ปณีตรงนี้ใกล้ๆหน่อยเพราะขาแกไม่ค่อยดีเอออาเจ๊สีเพียงขยับไปหน่อยเออให้เจ๊ปณีตรงนี้ เอออ่า เออเอานะครับพอพร้อมแล้วประเคนได้เลยครับอ่าครับเหลืออีกคนนึง อ่าครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีกซองหนึ่งเออเจ๊สีเพียงประเคนทีประเคนทีเออ อ้าวแล้วครับเสร็จเรียบร้อยเนาะ ครับเดี๋ยวจะได้รับพรเนาะ ครับ พี่ชนม้วนม้วนสายสิญจน์ให้หลวงพ่อหน่อย ครับเดี๋ยวรับน้ำพระพุทธมนต์จาก หลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอท่านพระครูสุทธิธรรมานุวัฒน์นะครับท่านจะได้พรมน้ำมนต์ให้กับญาติโยมที่มาร่วมอนุโมทนาในงานจากวัดโคกเพลาะนะครับ จะได้เป็นสิริมงคล นะครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็ขอนิมนต์พระคุณท่านครับ อยู่ไกลสะบัดไม่ถึงนะครับน้ำมนต์ นะครับถือว่า ครับกราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับอยู่นะครับจะเป็นท่านพระครูวิชิตกิจจาภิวัฒน์ ท่านพระครูวิจิตรกิจจากร ท่าน พระครู ประทีปวรวัฒน์นะครับหรือหลวงพ่อศรี วัดบ่อแก้วคลองหลวงเชิญนะครับเข้าไปใกล้ๆได้เลยท่านจะได้ไม่ต้องลุก นะครับไปรับน้ำมนต์จะได้เป็นสิริมงคล นะครับ ครับ เดี๋ยว ทุกทุกท่านก็ช่วยเก็บของด้วยนะครับเก้าอี้นะครับ เหลือไว้หน่อยเอาไว้งาน เขียวๆก่อนนะครับชมพูเอาไว้ เอาไว้ก่อน เดี๋ยว คืนนี้นะครับวัดหลวงเมืองเทียน วัดหลวงเวียนเทียนวัดหลวงหนึ่งทุ่มวัดโบสถ์สองทุ่ม ประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวตรวจจะให้หลวงพ่อเขาวัดโบสถ์ก่อน ครับไม่มีเก่านะครับเพราะว่า ของวัดเนี่ยเขาจะเวียน